อ่าโอเค เด็กๆสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาต่อในบทที่สองเนาะอะตอมและสมบัติของธาตุม .สี่ เทอมหนึ่งโอเคเนาะอ่ะสำหรับแบบฝึกหัดแรกนะเรามาดูแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งบอกว่าเส้นสเปกตรัมเส้นหนึ่งของธาตุซีเซียมมีความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบหก นาโนเมตรอ่ะเขาบอกว่ามันจะปรากฏเป็นสีใดทีนี้เด็กๆต้องมีความรู้พื้นฐานตรงนี้ก็คือช่วงสเปกตรัมที่ตาเรามองเห็นได้เนาะที่ตาเรามองเห็นได้นะจะอยู่ในช่วงความยาวคลื่นประมาณ สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตรซึ่งในแต่ละช่วงความยาวคลื่นมันจะปรากฏเป็นแสงสีต่างๆกันไม่ทราบว่าหนูจำได้ไหมเช่นสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงจำได้ไหมอ่ะถ้าใครจำไม่ได้ให้เด็กๆเปิดตารางที่ สองจุดหนึ่ง หน้า ห้าสิบเจ็ด อ่ะเด็กๆเปิดหนังสือเรียนเลยนะมันอยู่ในตารางที่ สองจุดหนึ่ง หน้า ห้าสิบเจ็ด อ่ะมันจะมี แสงสี ในสเปกตรัมต่างๆเนาะกับความยาวคลื่น ความยาวคลื่น ความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆต้องจำได้เนาะ อ่ะ เริ่มจากเริ่มจากม่วง คามคามกับน้ำเงินเนี่ยอยู่ด้วยกันลูก ในหนังสือเรียนเขาให้มันอยู่ด้วยกัน เขียว เหลือง แสด แสดก็คือส้มเนาะแล้วก็แดงอ่ะทีนี้ความรู้พื้นฐานคือหนูจำได้ไหมแสงสีม่วงกับแสงสีแดงอันไหนมีพลังงานมากกว่ากันลูก แสงสีม่วงเนาะถ้าค่อนไปด้านบนเนี่ยจะมีพลังงานมากกว่าข้างล่างเนี่ยจะมีพลังงานต่ำกว่าทีนี้ถ้า แสงสีม่วงมีพลังงานมากกว่าดังนั้นความยาวคลื่นต้องน้อยกว่าดังนั้นแสงสีม่วงจะมีความยาวคลื่นประมาณ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบ โอเคไหมถ้าไล่ลงไป นี่ ประมาณนี้ ความจริงเด็กๆต้องจำได้คร่าวๆเนาะถ้าจำไม่ได้ก็ต้องเดา ต้องเดา อย่างเช่นข้อนี้ถ้าเด็กๆจะเดานะ เนื่องจากความยาวคลื่นค่อนข้างน้อย เห็นไหม ความยาวคลื่นค่อนข้างน้อย แล้วก็ใกล้ สี่ร้อย เห็นไหมลูก ดังนั้นเด็กๆต้องเดา สองสีข้างบนนี้แหละ ห้ามเดาเป็นสีแสดและสีแดงเด็ดขาดเนาะ ถ้าเด็กๆเปิดตารางปุ๊บ เด็กๆจะได้คำตอบของข้อนี้แล้วว่า ถ้าความยาวคลื่น สี่ร้อยห้าสิบหก สี่ร้อยห้าสิบหก อยู่ช่วงนี้ลูก เป็นช่วงของแสงสีครามน้ำเงินลูก อ่ะโอเค ตรงนี้ครูไม่ลงรายละเอียดมากเนาะ คำตอบมีแค่ตรงนี้ลูก โอเคเนาะ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองลูก ข้อที่สองเขาบอกว่าเหตุใดเส้นสเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจนจึงมีได้หลายเส้น ทั้งๆที่ธาตุไฮโดรเจนมีเพียงแค่หนึ่งอิเล็กตรอน ทีนี้เราเรียนเรื่องแบบจำลองอะตอมมาแล้ว เด็กๆจะได้ concept ว่าอ่าเนื่องจากอะตอมเนี่ยมันมีระดับชั้นพลังงานของอิเล็กตรอนหลายชั้น ถูกไหม เช่น เช่น n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม n เท่ากับสี่ ทีนี้เขาบอกว่าทำไมไฮโดรเจนซึ่งมีแค่หนึ่งอิเล็กตรอนถึงมีเส้นสเปกตรัมได้หลายๆเส้น อ่ะ ทีนี้เด็กๆต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าเส้นสเปกตรัมที่ปรากฏมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่อิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะพื้น ในสถานะพื้นหมายความว่ามันไม่ได้ถูกกระตุ้นด้วยการให้ความร้อนหรือพลังงานเนาะ มันอยู่ที่สถานะพื้นมันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่อิเล็กตรอนในไฮโดรเจน ได้รับ พลังงานได้รับพลังงานเนาะ มันสามารถกระโดดขึ้นไปในระดับชั้นพลังงานที่สูงขึ้น ซึ่งสภาวะนี้เราเรียกว่าสภาวะกระตุ้น โอเคไหม ซึ่งเมื่อเราหยุดให้พลังงานหรือหยุดให้ความร้อนเนาะ อิเล็กตรอนที่มันถูกกระตุ้นขึ้นไปในระดับชั้นพลังงานที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็อยากกลับมาอยู่ที่สภาวะพื้นของมันเหมือนเดิม ทีนี้ไอ้จังหวะที่มันจะกลับลงมาที่สภาวะพื้นลูก มันต้องคายพลังงานออกมา คายพลังงานออกมา เพื่อกลับมาอยู่ชั้น ที่เป็นสถานะพื้น ซึ่งพลังงานที่คายออกมาตรงนี้นี่แหละ ก็ปรากฏเป็นเส้นสเปกตรัมแสงสีต่างๆ แล้วก็มีพลังงานแตกต่างกันเนาะ ทีนี้อ่าเนื่องจากไฮโดรเจนมีแค่อิเล็กตรอนเดียวถูกต้องมีอิเล็กตรอนเดียว แต่อิเล็กตรอนเดียวของไฮโดรเจนเนี่ย มันสามารถโดดไปชั้นที่สอง แล้วก็กลับมา อ่ะ มันก็จะได้สเปกตรัมพลังงานค่าหนึ่งโอเคไหม หรือหนึ่งอิเล็กตรอนตัวเดิมเนี่ยนะ มันสามารถกระโดดขึ้นไประดับชั้นพลังงานที่สูงขึ้นไปอีก แล้วเวลาคายออกมา มันก็จะให้สเปกตรัม ที่มีพลังงานแตกต่างจากเส้นแรกเมื่อกี้ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไฮโดรเจนจึงมีเส้นสเปกตรัมได้หลายเส้น ถึงแม้ว่ามีอิเล็กตรอนเดียว keyword ก็คือเนื่องจากอะตอมของไฮโดรเจนมีระดับชั้นพลังงานหลายระดับชั้นพลังงานเนาะอ่ะถ้าครูจะเขียนคำตอบเป็น ตัวหนังสือเนาะเด็กๆลอกครูเลยเนาะ เพราะว่า อิเล็กตรอนในอะตอม ไฮโดรเจน ถูกกระตุ้น ให้ ไปอยู่ ในสถานะ กระตุ้นที่มี พลังงาน แตกต่างกัน ได้หลาย ระดับ อ่าโอเคดังนั้นโลกดังนั้น เมื่ออิเล็กตรอน เปลี่ยนระดับพลังงาน จากระดับที่สูง ลงมา ระดับต่ำ มันจึงคาย พลังงาน ออกมา ในรูปของสเปกตรัม ได้หลายค่าลูก อ่าโอเคประมาณนี้ อ่ะต่อไปไปดูข้อที่สามลูกข้อที่สามบอกว่าจากรูปแสดงการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจนกำหนดอนุกรมต่อไปนี้ให้อยู่ในช่วง อัลตราไวโอเลต ช่วงที่ตามองเห็นแล้วก็ช่วงอินฟราเรดอ่ะซึ่งเขาบอกข้อมูลมาอีกว่า ถ้าอนุกรมขอคือช่วงที่ตามองเห็นอนุกรมใดคือช่วงอัลตราไวโอเลตและ อนุกรมใดคือช่วงอินฟราเรดทีนี้อันนี้ก็เป็นความจำอีกเหมือนกันเนาะคำถามอยู่ตรงนี้เนาะอนุกรมใดคือช่วงอัลตราไวโอเลต แล้วก็อินฟราเรดตามลำดับทีนี้คำว่าอนุกรมในโจทย์ข้อที่นี้เด็กๆเห็นไหมอ่ะอันนี้เราเรียกว่าหนึ่งอนุกรมหนึ่งอนุกรมแล้วก็หนึ่งอนุกรมโดยอนุกรมขอก็คือตรงนี้ โอเค ซึ่งเขากำหนดว่าอนุกรมขอ คือช่วงที่ตามองเห็นเนาะ อนุกรมขอคือช่วงที่ตามองเห็น ดังนั้น อนุกรมขอก็คืออันนี้ ก็คืออันนี้ ถูกไหม อ่า โอเค ทีนี้เด็กๆจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ เด็กๆต้องได้ในเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมีหลายชนิดมากๆ ซึ่งในหนังสือเรียนเขาจะมีการเรียงลำดับพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละชนิดเนาะ โดยคุณครูจะลองเรียงจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานมากที่สุดไปน้อยที่สุดเนาะ แล้วเด็กๆต้องโฟกัสว่าไอ้ช่วงที่ตามองเห็นเนี่ยอยู่ตรงไหน อ่ะ เราจะเริ่มจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานมากที่สุดก่อนก็คือ รังสี แกมมา เคยได้ยินไหมลูก เด็กๆต้องท่องเนาะ ถัดจากแกมมาออกมาก็คือรังสี X อันนี้เรียงตามระดับพลัง เอ่อ เรียงตามพลังงานเนาะ ต่อไป เป็น ยู วี ยู วี ก็คือ อัลตราไวโอเลต เนาะ ยู วี กับ อัลตราไวโอเลต เหมือนกัน ต่อไปช่วงที่ตามองเห็นเราเรียกว่าช่วง visible นะ อ่า visible อันนี้เป็นตัวย่อเนาะ พลังงานน้อยกว่าช่วงที่ตามองเห็นก็คือเป็น อินฟราเรด อ่า น้อยกว่า อินฟราเรด ลงไปก็คือ ไมโครเวฟ ไมโครเวฟที่อยู่ไมโครในไมโครเวฟลูกในครัวเนาะ แล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานต่ำที่สุดก็คือ วิทยุ คลื่นวิทยุเนาะ ซึ่งเด็กๆจะพบว่าไอ้วิทยุคลื่นวิทยุเนี่ยมันอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตไหม ไม่ เพราะมันพลังงานนิดเดียวเนาะ อ่า โอเค ส่วนคลื่นไมโครเวฟนี่ก็รุนแรงกว่าคลื่นวิทยุนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้รุนแรงมากเนาะ ทีนี้มาดูซิช่วงที่ตามองเห็นอยู่ตรงไหนลูก ช่วงที่ตามองเห็นอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อ่า ช่วงที่ตามองเห็นอยู่ตรงนี้ ทีนี้เด็กๆดูต่อลูก เราจะมาดูกันว่าอนุกรมใดเป็นอัลตราไวโอเลต อนุกรมใดเป็นอัลตราไวโอเลต ซึ่งอัลตราไวโอเลตคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานเป็นไงลูก มากกว่าช่วงที่ตามองเห็นเนาะ ดังนั้นเด็กๆต้องเลือกอนุกรมที่มีพลังงานมากกว่าขอเป็น อัลตราไวโอเลต อ่ะ ทีนี้อนุกรมก หรือขอมีพลังงานมากกว่า ต้องอนุกรมกเห็นไหมลูก มันมีการคายพลังงานจากระดับชั้นพลังงานที่สูงมากๆ ลงมาต่ำแบบนี้ แสดงว่าพลังงานที่คายออกมาเนี่ยต้องมากกว่า เมื่อเทียบกับ กับอนุกรมค ซึ่งนี่ความแตกต่างของระดับชั้นพลังงานมันน้อยกว่าเห็นไหม ดังนั้นพลังงานตรงนี้ที่คายออกมาน้อยกว่าเนาะ ดังนั้นเด็กๆจะได้คำตอบเลยก็คือ อนุกรมก คืออนุกรมอนุกรมคคือใคร อนุกรมคคือช่วง อัลตรา ไวโอเลต เพราะอะไรลูก มีพลังงานมากกว่า อนุกรมขอ มันมากกว่าอนุกรมขอเนาะ ส่วนอนุกรมคอ อนุกรมคอ คือ ช่วง อินฟราเรดลูก เพราะ มี พลังงาน น้อยกว่า อนุกรมขอ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเค เด็กๆไม่งงนะ ไป ไปดูข้อที่สามลูก ข้อที่สาม เขาให้เด็กๆเขียนแผนผังมโนมโนทัศน์ หรือ concept map เพื่ออธิบายวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอม ซึ่งแบบจำลองอะตอมที่เราเรียนในห้องเรียนเนาะ จะมีทั้งหมด ห้า แบบจำลองอะตอม เริ่มต้นจากแบบจำลองอะตอมของดอลตัน ทอมสัน รัทเทอร์ฟอร์ด โบร์ แล้วก็กลุ่มหมอก ให้เด็กๆลอกตามนี้เลยนะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของคำอธิบายของแบบจำลองอะตอมแต่ละแบบกันเนาะ ดอลตัน ดอลตันลูก อธิบายว่าอะตอมมีลักษณะเป็นไงลูก ทรงกลมตัน ทรงกลมตัน ดอลตันอธิบายว่าอะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลม ถูกไหม ดอลตันพูดสั้นๆแค่นี้เลย ทีนี้มาดูของทอมสันลูก ทอมสันอธิบายว่าแบบจำลองอะตอมมีลักษณะแบบแบบไหนลูก อ่ะ อะตอม ประกอบ ด้วย ประกอบด้วย อิเล็กตรอน ซึ่งมีประจุ ลบ และ โปรตอน ซึ่งมีประจุอะไรลูก ประจุ บวก ลักษณะการอยู่กันของอิเล็กตรอนและโปรตอนในอะตอมมีลักษณะแบบไหน มันกระจายอยู่ทั่วทั้งอะตอมเลยถูกไหม กระจาย อยู่ ทั่ว ทั้งอะตอม อันนี้คือแบบจำลองอะตอมของทอมสันเนาะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูของรัทเทอร์ฟอร์ดบ้าง ของรัทเทอร์ฟอร์ดเนาะอ่าแบบจำลองอะตอมจะเป็นดังรูปนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงกึ่งกลางนี่จะมีคำศัพท์ใหม่เพิ่มเข้ามาเนาะ ก็คือมันเรียกว่านิวเคลียสถูกไหมซึ่งนิวเคลียสประกอบไปด้วยโปรตอนรวมกันเป็นกระจุกอยู่ตรงกึ่งกลาง ตรงนี้เราเรียกว่านิวเคลียส ส่วนอิเล็กตรอนวิ่งรอบๆนิวเคลียสเป็นระดับชั้นแค่ชั้นเดียว โอเคเนาะ ดังนั้นถ้าเขียนเป็นคำอธิบายก็คือ แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดก็คือโปรตอน รวม เป็น นิวเคลียส อยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลาง อะตอม ส่วนอิเล็กตรอน เคลื่อนที่ เคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียส อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด ส่วนแบบจำลองอะตอมของโบร์อ่ะจะมีอนุภาคมูลฐานเพิ่มเข้ามาละ อนุภาคมูลฐานที่เพิ่มเข้ามาในแบบจำลองอะตอมของโบร์ก็คือนิวตรอน ทีนี้ ลักษณะแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดกับโบร์จะคล้ายๆกัน ก็คือตรงกึ่งกลางเนี่ยมีนิวเคลียสเหมือนกันเนาะ โดยนิวเคลียสของรัทเทอร์ฟอร์ดเนาะเป็นกระจุกของโปรตอนอย่างเดียวถูกไหม แต่ถ้าเป็นนิวเคลียสของโบ ตรงนิวเคลียสเนี่ยจะเป็นการรวมกันของโปรตอนแล้วก็นิวตรอน โปรตอนกับนิวตรอนรวมกันเป็นนิวเคลียสที่กึ่งกลางอะตอม ส่วนอิเล็กตรอนวิ่งเป็นรอบๆ วิ่งไปรอบๆนิวเคลียสเหมือนกันนะ แต่ลักษณะการวิ่งรอบๆนิวเคลียสจะวิ่งเป็นระดับชั้นพลังงาน โอเคนะมีหลายระดับชั้นพลังงาน ไม่ได้วิ่งชั้นเดียวเหมือนของรัทเทอร์ฟอร์ดแล้ว โอเคเนาะอ่ะถ้าเขียนเป็นคำอธิบายก็คือเด็กๆต้องบอกว่า โปรตอนรวม กับ นิวตรอน เป็น รวมกันเป็นนิวเคลียสถูกไหม อยู่ตรงไหนของอะตอม อยู่ตรงกลาง ตรงกึ่งกลางเลย อ่า ส่วนอิเล็กตรอน เคลื่อนที่ยังไงลูก ส่วนอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ รอบๆนิวเคลียส เป็นระดับชั้นพลังงาน เป็นระดับชั้นพลังงาน อ่ะโอเค อันนี้เป็นของโบเนาะ ส่วนกลุ่มหมอกลูกกลุ่มหมอก กลุ่มหมอก อ่ะ สำหรับลักษณะของอะตอมเนาะ ของกลุ่มหมอกเนาะ จะคล้ายๆกับโบเลย ซึ่งก็คือตรงกึ่งกลางของ อะตอม เรายังคงเรียกว่านิวเคลียสเหมือนเดิม ยังคงเรียกว่านิวเคลียสเหมือนเดิม แล้วตรงกึ่งกลางที่เรียกว่านิวเคลียสนะ ก็มีโปรตอนรวมกับนิวตรอน เหมือนกันเลยนะ ตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันเลย แต่ลักษณะหรือตำแหน่งของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียสจะแตกต่างกันนิดนึง ถ้าเป็นของโบใช่ไหม อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสเป็นระดับชั้นพลังงาน โอเคไหม ซึ่งไอ้ระดับชั้นพลังงานในแบบจำลองอะตอมของโบเนี่ย อิเล็กตรอนสามารถ ระบุตำแหน่งได้ชัดเจน เพราะมันเคลื่อนที่เป็น ระนาบ เป็นระนาบรักษาระนาบ แต่พอมาเป็นแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอก อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบๆนิวเคลียสเป็นระดับชั้นพลังงานเหมือนกัน แต่เราไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสได้ เราจึงใช้ลักษณะ เป็นจุดจุดจุดแสดงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียส ซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียสในแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอก อิเล็กตรอนจะวิ่งเป็นระดับชั้นพลังงานนะ แต่จะเคลื่อนที่เป็นรูปทรงต่างๆ โอเคไหม เช่นลักษณะการเคลื่อนที่เป็นเป็น S orbital P orbital D orbital แล้วก็ F orbital ก็คือรูปทรงมันจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละอิเล็กตรอน ดังนั้นเราไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนได้เนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบจำลองอะตอมของกลุ่มหมอก ก็คือคำอธิบายก็คือ กลุ่มหมอกรอบๆนิวเคลียส ที่มี ความทึบ มาก จะ มีโอกาส พบ อิเล็กตรอน ได้มาก อ่ะเทียบกับใคร อ่ะจะพบอิเล็กตรอนได้มากในบริเวณที่ทึบเนาะ จะพบได้มากกว่าบริเวณที่จาง ซึ่งโดยธรรมชาติเนาะ บริเวณใกล้ๆนิวเคลียสเราสามารถพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่ไกลๆ เห็นไหม บริเวณใกล้ๆจะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่ไกลๆ บริเวณที่ไกลๆเนี่ยกลุ่มหมอกมันเบาบางแล้ว เราจะค้นพบอิเล็กตรอนได้น้อยแล้ว อ่ะโอเค